โอ้โหหมานบ่ คือตัวเจนใช่ปะซื้อตลาด <laughs> ซื้อตลาดได้ปลาตลาดฮอดตลาดคักแน่
ไปพอกิน เปลี่ยนเหยื่อแต่เก่าก็เหยื่อปลาข้อนี่เหยื่อปลาสูด
เอา โอ้ได้สองตัวสามตัวปลาคอ ว้าพี่น้องเลยเนาะ เปิดภาพเปิดคลิปออกมามานี่แกพี่น้องเลย มีดินเพิ่นมาถมทางพี่น้องเลยเนาะ เอ่อมาเทตามถนนหนทางใกล้ ทางซอยลงบ้านลงเฮือนเฮานี่แหละพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ลงเส้นเฮือนเฮาเนาะ เส้นเฮือนเฮาสิลงมา เส้นนี้แต่ว่าอันนี้เป็นเส้นใหญ่ไปทางพุ่นพี่น้องทางวัดพุ่นเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลงมาฮอด ทางเฮาหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ดิน คนมาหลายร้อยลังพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเก็บเงินประชาชนนี่แหละเนาะ แล้วก็มีเฮ็ดถนนหนทางนำอีกแน่เนาะ หาก็มาอยู่สองลังพี่น้องเอ้ยตอนนี้กันเนาะ มีเก็บเงินเฮ็ดทางนำพี่น้องเอ้ยเนาะได้ เทือนหนึ่ง ล้านกีบพี่น้องเนาะล้านกีบก็ตกอยู่พันกว่าวัดพันกว่าบาทเนาะนักสำหรับแต่ละครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบครัวหนึ่งล้าน หรือว่าล้านกว่าๆเนาะเพราะว่าล้านหนึ่งนี่ สิเฮ็ดทางเนาะ สิเฮ็ดทางปูดินเนาะ แต่ อีกสามแสนก็คือสิซื้อดินอันนี้ มาถมทางพี่น้องเนาะหลังหนึ่งตกอยู่สามแสนกว่าเนาะ ก็เก็บอยู่ล้าน กว่าๆนี่แหละพี่น้องเนาะปีนี้เนาะ แต่ว่าทางเพิ่นกะบัดได้มาเลาะเก็บแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่มีให้เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ก็เลยยังบ่ทันได้ให้เพิ่นซ้ำ รอบัดเพิ่นมาอีกเทื่อหน้าพุ่นแหละเนาะ สิเป็นซอย สามแยกมาตรงนี้พี่น้องเนาะมาลงที่ลงเฮือนเฮานี่เนาะสามแยก ลงไปทางซอยเฮือนเฮานี่ยังบ่ทัน อ่าได้ ลงเนาะจักเพิ่นสิถอกให้หรือบ่แหละเคยขอเพิ่นไปแล้วเนาะว่าขอให้ลงให้แน่เพราะว่าใกล้เสาไฟฟ้านี่พี่น้องเอ้ยมันอยาก อ่าน้ำเสาะน้ำทางเนาะอ้าผู้แก่ยังพี่น้องเอ้ยนะ โอ้คนไปทางไหนนี่
คนเครื่องต้องพูดนะเครื่องเทิง
เออ ง่ายลงพุ่นหรอวะ ใครจะอยู่เฮือนนี่นะ
ฮะ
ไปตู้ได้ติ
บ่ได้ง่ายลงคุณบ่ได้
เออ
สิมั่งหลังนี่ลงไป
มั่งไปพุ่น อ๋อมั่งพี่ไปพุ่น
กัดมัดให้เสื้อแทนละ
โย่วิวอยู่เฮือนวะ มีเฮือนหลายหลังก็แบบนี้แล้วเนาะง่ายจากเฮือนหลังนี่ออกไปอยู่ข้างนอกพี่น้องเนาะเพราะว่ามันอยู่ในมันแออัดเนาะบางครอบครัวก็ แออัดหลายพี่น้องเอ้ย มันบ่มีทางเข้าทางออกเนาะทางเฮือนอยู่นอกเพิ่นไปปลุกอยู่ทางไร่ทางหน้าเพิ่นบัด เฮือนเพิ่นสีกวงสีกวงเนาะตาม อ่าไปใส่มาใส่สะดวกสบายเนาะ มันมีทางไปได้มาง่ายเนาะแต่ว่าทางเฮือนในเพิ่นพี่ บ่ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะทางออกยาก รอเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิมาฮอดใจเนาะดินหากมาสองหลังนี่ สองกองเนาะ มันอยากเป็นน้ำนี่แหละพี่น้องบอนเสาไฟฟ้านี่เนาะมันอยากอ่าน้ำเสาะเนาะ ก็รอให้เพิ่นว่าขอน้ำเพิ่นว่าให้เพิ่นมาถกให้แน่จักหลังว่าซั่นเนาะก็ อยากปัวแปลงเส้นทางเข้า เฮือน กับทางเฮือนเฮานี่แหละเนาะเพราะว่ามันก็มีคนเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ได้พี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ถกให้จักเทื่อเนาะเพิ่นมีแต่ถมไปทางนั้นถ้าอยากได้ก็ต้องซื้อเองเฮาก็ บ่มีงบพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่านั่นแหละเนาะ อ่าเฮาซื้อไปร่วมเพิ่นแล้วก็อยากขอมาตามซอยนี้ซอยนี้ก็มีคนเที่ยวไปผ่านไปผ่านมาอยู่เนาะบ่แม่นว่าสิเฮาเที่ยวคนหนึ่งคนเดียวเนาะ เอารอรุ่นน้ำเพิ่นอีกพี่น้องเนาะเพิ่นสิมาฮอดไสเนาะมาฮอดเฮาหรือบ่เนาะตอนนี้ก็ กำลังมาเทนี่เนาะหาก็ได้ส่ง เนาะเอาเอาเดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ถ่าเพิ่นอยู่ ตัดภาพมาทางเฮือนพี่พี่น้องเนาะ ทางลุงใหญ่เพิ่นมาแต่ตึกปลาสิบเบ็ด โอ้โหหมานวะ คือได้ตัวใหญ่ใช่ปะซื้อตลาด <laughs> ซื้อตลาดได้ปลานี่
ไปพอกิน
แต่เก้าสิได้ปลานี่จะเครือ
ได้
ไป เนาะสร้างเป็นแท้นี่ แต่เก้านี่ไปเพิ่นสิได้ปลาโคได้พี่น้องเนาะปลาโคปลากลุ่ม ไม่ได้เคยเห็นได้ปลานี่จักเทื่อมาบัดนี้ว่าได้ปลานี่ได้ฮอดตลาดบัดนี่ ฮอดตลาดฮอดตลาดคักแน่
เปลี่ยนเหยื่อแล้วแต่เก่าก็เหยื่อปลาข้อนี่เหยื่อปลาชุด
เอาเหยื่อไปของมันไม่ใช่
อ้าวเนาะแนวนี้บ่สั่นก็
สร้างว่าแท้
เหยื่อตัวเดียวได้เบิดเขาก็ขายสบายแล้ว
เอาแต่เก่าคือบ่เอาใช่
เอาเอาจังเอาแต่เก่าก็หาปลาข้อเนาะ
เอาก็คือบ่ซื้อเอาสองอันสิโอ้โอ้โอ้
ซื้อยังหาก็ไปซื้อเช้านี่
อืม โอ้ได้สองตัวสามตัวปลาคอ
ตายแล้วปลาข้อ
ตายแล้วยังน้อยยังอยู่
ตายแล้ว ยังอยู่ปลาข้อนะมา
อ๋อตัวได้ปลาตัวเป็นไงนะพี่น้องปลายังไงนี่ ปลาสูตร แม่นบ่พี่น้องเอ้ย ไปซิดแต่ก่อนแต่เก่าเนาะได้แต่ปลาคอปลากลมมานี่ มาวันนี้ว่าได้ปลานี่ได้เติมเนี่ยไปฮอดตลาดว่านี่วะ <laughs> เออ คือบ่เคยเห็นได้อีกเทื่อวะ ยัดยัดไปฮอดตลาด <laughs> ยัดไปฮอดตลาดพุ่นนะนี่ ชื่อเอาได้เนาะขนาดนี้เด้ คือบ่เห็นแต่เก่าน่ะได้แต่ปลานี่นะมาวันนี้ว่าได้ปลานี่อ้าวพุ่นน่ะ
<coughs> บ่ได้มีเหยื่อเหยื่อตัวไปซื้อเช้า
เปลี่ยนเหยื่อว่าพุ่นน่ะอ้าวคือบ่เปลี่ยนซะเนาะ คือเปลี่ยนแต่เฮิงสะส่งตู ส่งเทื่อ ไปรับนักเรียนเลย อยากก็บ่ายโมงไปไว้แท้ อืม ขังบ่
ครั้งนี้แหละครับเนาะ
อันนี้ได้สะ ปิ่งมาแดงพอได้ติ
ตายเลยเนาะ
ปิ่งมาแดงพอได้เนาะ
โอ้ยบริปี้เนี่ยเด็กสุดนะกลับ
เอาเฮ็ดได้สะ
เด็กสุด
เฮ็ดส้ม
เอาแล้วรถเอาเคสออกแม่รถมันเอาออกยากเลยค่ะมันแห้ง
อืมแต่บ่เคยเคยเฮ็ด ปลานี่
อ๋อ
ได้ปลามาสองตัวเลย ปลาสูตร ปลาสูตรเป็นยังคือว่าปลาสูตร คือว่าปลา
ปลาสูตรมันเป็นไงทำตัวแบบนี้มันเป็นปลาขาวปลา
ฮะ
ปลาขาวปลาที่เนี่ยปลาปากปลานั่น ตัวใหญ่นี่มันปลาสูตร
ปลา เอา
ปลาธรรมชาตินี่
คัน แม่นปลาเลี้ยงบ่บ่แม่นติ
ทั่วไป
นี่ขนาดตัวน้อยก็ยังใหญ่เติบอยู่ได้เนาะ
อ๋อ
อันนี้ใหญ่อันนี้
จะมีจุดดำๆนั่น
ใหญ่นะ
ดำปลาสูตร
โอ้ โอ้ตัว ปลาสูตรปลา เอามาออก ไปเพิ่นว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อนะเปลี่ยนเหยื่อปลามาเพิ่นว่า ได้ปลานี่ ปลาสูตร ปลานี่เด้
อืม
เอาไปยัง ทางลุงใหญ่เพิ่นว่าจะเฮ็ดจุกเฮ็ดจุกมันได้เฮ็ดเป็นเด้
ปิ้งก้างล้าก้างแม่มันอ่ะกินมาได้
โอ้ย เป็นหวัดเป็นไอไปแล้วเว้ย เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวอยู่เนาะมันนี่มันฮ้อน โอ้ย คันคอ ปิ้งมันก้างลายพุ่นน่ะเนาะ โอ้ยบ่ พุ่น ปริมาณยามขี้ตมกะ ไปมันน้ำแห้งกะเอามาละ
จมเนาะไปป่าไปอย่างลง จมลงน้ำ
ขี้ตมเสียเอาไปทางแห้งแม่นติ
อืมอยู่ป่า
เอาอย่าไปฮะพุ่นกะ
มีปลามีปลา
ไปลงน้ำบ่ มันบ่ได้ไข่บ่นี่
ใช่แล้ว
ฮะบ่เป็นยามมันติ ไม่ใช่ยามมันบ่
เอานี่
ที่ไหนพี่น้องเนาะไปแต่ละที่เอ่อแต่ละเทื่อที่ก็พอได้กินเนาะ มาหลังจากกินข้าวกินน้ำมามื้อเช้านี่ก็ไป ซื้อเหยื่อเพิ่นน่ะ ไปซื้อเหยื่อมื้อเช้านี่ ปลานี่เนาะแต่ก่อนก็บ่ได้เคยได้ดอก ได้แต่ปลาคอ วันนี้ได้อันนี้สองตัว กับมือวัน ก่อน เนาะเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสุกใบอยู่สองห่อเขาบ่ได้จักว่าเพิ่นอันปลานี่คิดว่าเพิ่นเฮ็ดปลาคอบ่ได้ มื้อนั้นบัดเฮาไปบุญเนาะก็สิบ่จักว่าเพิ่นเฮ็ด ปลาหยัง ไปบุญเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ทางเพื่อน ก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาปลาหยังเฮ็ด กินไปเลยเนาะบ่ได้ถามถ้าได้ยินเพิ่นว่าเมื่อกี้นี่ว่าเอาปลาได้ปลานี่มาได้เฮ็ดสุก ตัวใหญ่บ่มื้อนั้นน่ะเฮ้ย ใหญ่ซ้ำนี่บ่มื้อนั้น เฮ็ดไว้ให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดสุก ก็มีไข่ด้วยเนี่ย ไม่กลัวปลาเลี้ยงเนาะคือปลาเลี้ยงซ้ำ ไปส่งตัวพี่น้องเลยเนาะปลาคอปลากลมตัวหนึ่ง ได้สามตัวเนาะทางปลานี่ สองปลาคอ ตัวหนึ่งเก่าเพิ่นสิได้แต่ปลาคอปลากลม มาวันนี้ได้ว่าได้ปลาสูตรเพิ่นว่า ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ ทางทางเพิ่นก็มาเลยพี่น้องเนาะมาไทยเลย เพิ่นบ่มาทางเฮาบ่ไปเบิ่งก่อน อ่ะไปให้ลุงใหญ่เฮ็ดให้เนาะเพิ่นว่าสิเฮ็ดสุก ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นถ่ายทาง โอ้ยินเสียงรถพี่น้องเนาะโอ้ยมาไทยแหละคือสิบ่ได้แม่นมาฮอดทางเฮาดอกพี่น้องเนาะ คิดว่าเพิ่นสิลงมาทางทางฮอดทางเฮือนเฮา บ่ฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะคลองแล้วคลองอีกคลองแล้วคลองแล้ว ก็บ่ได้มา มาแต่ฮอดนี่มาไทยเลยส่งกองเมื่อกี้นี่แล้วเนาะ กองอยู่ข้างพุ่นอีกกองหนึง ยายกันไปพี่น้องมันบ่ทั่วเนาะมันหลายโพด คิดว่าเพิ่นสิมาถมทางนี้ให้พี่น้องเอ้ยคนนี้เนาะ ทาง คิดว่าย่านน้ำเซาะน้ำทางบอน เสาไฟนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมันโกนๆน้ำนี่ เวลายามฝนแหลลงบ่ได้เลยแถวนี้เนาะลงไปเฮือนเฮาบ่ได้เลยเอาถ่ายแล้วเลยไปเลย โอ้ ได้สองกองพี่น้องเอ้ยพุ่น ได้สองกองกองน้ำนี่ซองเนาะน้ำตะหนาพุ่นอีกกองหนึ่ง เบิดเท่านี้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ถมอยู่กลางบ้านเนาะถมอยู่นอกบ้านพุ่นถมมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้กันเนาะ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยของถ่าเพิ่นสิซื้อ ตัดภาพมาทางลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าสิเฮ็ดสมปลาเพิ่นว่า ปลานี่บ่เขาเฮ็ดสมมันเป็นโตเป็นโตนะคือคือเบิ่งคือแบบนี้บ่ แม่นบ่
อืม
คืออันผานใหญ่เนี่ยเนาะ มันเบิดตัวนี้บ่คือว่าใหญ่กว่านี้ก็มี
นี่ก็นี่มีแหน่คันใหญ่ครับ
ปลาปลาธรรมชาติก็เนาะคือปลาเลี้ยงฉันคิดว่าปลาเลี้ยงปลาหยังคนในนี้นะ
น้อยเลย
เฮ็ดส้มกินเนาะเนาะให้ลุงใหญ่เพิ่นเฮ็ด มันเคยเฮ็ด เอา อ่าแซะออกแล้วก็จังมา หยังเพิ่นนะ ผักผักผักเนาะ ผักให้มันละเอียด มาเฮ็ดขั้นส้มใส่กระเทียมใส่ ก็เฮ็ดใส่ส้มหมูนี่สิเฮ็ดอยู่เนาะแต่ว่าถ้าปลาเนี่ยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เดียวกันแหน่
อ้าวแบบเดียวเราก็บ่ได้เคยเฮ็ดว่ะ โอ้ได้ได้บ่จักสองสามห่อ เก็ดมันกระชับหมดแล้ว เพิ่นเห็นเอ่อทางลุงใหญ่เพิ่น เฮ็ดอยู่มื้อน่ะเนาะได้สองห่อบ่ คิดว่าเฮ็ดปลาคอผู้ใดนะ
สีเนาะ
ได้สี่บ่
อืม
อ่าคือว่าเห็นสองห่อซิละ
มีปูอะ
แม่ปูสองห่อ สมปลาพี่น้องเอ้ย อ่าถ้ามันร้อนแบบนี้ก็คือสิบ่เฮิงเนาะสองมื้อ มื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้ มื้ออื่นตอนแลง ได้กิน ถ้าหนาวนี่ก็ห่วย สมบ่นั่นคือกันเลย
ปลาอันสูง
จักสิเฮ็ดแบบใดจังสิมีจังสิกินน้ำแน่ เมื่อเช้านี่ทางพ่อซื้อหอสมมาเมื่อวันก่อนสมเป็นสมโมเนาะ มาก็ว่าบ่อยากนั่นก็ได้ ปิ้งปลาให้ก็ว่าบ่กิน กินข้าวยาก อ่ามาเมื่อเช้านี่ ทางอัน
กินข้าวบ่ไป
กินแล้วทางปาเตอร์เพิ่นได้อันฮอนดอก กับลูกลูกชิ้น แม่อินเตอร์เพิ่นเล่าว่าเพิ่นถึกเลข ได้เอามาให้หลาน ได้ฮอนดอก ลูกชิ้นมาให้นะพอดีเพิ่นกินกับไอเตอร์ กินมาแต่โรงเรียนพอดี
ถึกเลขเลย
ถือเลขไอ้สังวานนี่ เลขเอ่อ หกหาบ่หาหกบ่คือหกหานี่แหละ
อืม สองสองเก้า
สองเก้าใช่ป่ะจ๊ะ จะถือตัวใดได้คืนนี่เลย เออแม่นใช่ป่ะ ถือถือลายหาพันหรือไว้ใดแหละไม่ได้จักน้ำเพิ่นดอกได้ยินแต่ปเตอร์ว่าว่า อันบอกไอเตอร์ว่า อันนี้ได้เอาเงินเออนางถือเด็กได้นี่แล้วเอามาเอาฮอนดอกให้เพิ่นว่าสิกับใส่โกะพร้อมสามอัน โอ้ยเนาะ จังแม่นยาก <laughs> กลุ่มอยู่ <laughs> เอ้ย หัวมันได้สบัน
ต้มน้ำ
ถ้าเฮามุกอันสีนั่นอยู่เนาะ ถ้าเฮามุกนะคะสีอันผ่านใช้มุกกินก็จะว่าแซ่บหลายเทื่อก่อน ได้ก่อนเทื่อหน้าเนาะ เราโอกาสหน้าถ้าได้อีกจังมุกกินน้องเบิ่งยังบ่เคยมุกกินจักเทื่อ อันที่เพิ่นไปตึกนี่เอาไปซีดเบ็ดนี่เนาะ ได้โอกาสหน้ามาก่อนได้อีกก่อนเทื่อหน้าก่อน เทื่อนี้ ให้เพิ่นเฮ็ดส้มกินอีกก่อน กินมื้อนั้นคือสิแซ่บอยู่เฮ้ย อืมกลางบักยาว ตัวน้อยมันตัวนี้เนาะอันนี้ตัวใหญ่ยังตัวใหญ่ ถ้าได้จะหาตัวห้อยเนาะ เดือกิน ไปไปซะพี่น้องเอ้ยให้ลุงใหญ่เพิ่นกลุ่มเฮ็ดอยู่นี่แหละ ให้เราพักก่อน ตอนนี้ก็ยังบ่ทันแล้วซ้ำหั่นน่ะ ยังกลุ่มเก็ดกลุ่มก้าออกอยู่ คือสิเหิงเติบอยู่ดอกเบิ่งทรง เนาะเฮ็ดสม สีพี่ทันเนี่ย โอ้ยละ ไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เนาะมาเบิ่งทาง ลุงใหญ่เพิ่น โอ้ไก่เข้าสวนเลย มาแต่ตึกเบ็ดพี่น้อยได้ปลาอยู่สามตัวเนาะไปเบิ่งทางกะว่าสิมาฮอดพี่กะบ่ฮอด มาฮอดแต่หัน เดี๋ยวเลยไปไปพ่อๆกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็ ยังอยู่ทางกันทางซ้ายคือเก่าพี่น้องยังไม่ได้ไปทางใดเนาะเดี๋ยว มันไปแหละเนาะ ทางเบอร์มันแรงเนาะรอซิมีมาแต่งเพียนก่อนขึ้นไปหาอีเตอร์ก่อนพี่น้องเนาะยังไม่ได้ขึ้นไปหาเลย เมื่อวานนี้ไปแต่เมื่อวานนี้วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลยเนาะพบพ่อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณสำหรับกำลังใจพี่น้องเลยเนาะ สบายดีปีใหม่เบิดสุขุสุขคนพี่น้องเลย ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเนาะ แล้วคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี